รถเคนกระเช้าบูมยื่น ของ AICHI นะครับ บูมยาว สิบสอง เมตร น้ำหนักตัวรถก็ประมาณ แปด ตัน นะ ยกสูงได้ สิบสอง เมตรนะฮะ น้ำ น้ำหนักตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ กิโล ประมาณ สองท่าน นะ นี่ระบบ ระบบใช้งานได้หมดนะครับ ระบบ control ระบบอะไรใช้งานได้หมดเลย ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า เดี๋ยวเปิดดูเครื่อง อ๋อโอเค ลองสตาร์ทเลย สตาร์ทติดง่าย เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดับเครื่องก่อนตอนนี้ดับข้างบนก็ได้นะ สตาร์ทข้างบนก็ได้ดับข้างบนก็ได้เดี๋ยวนะ ตัวนี้มี เปิดสวิตช์กุญแจแล้วบิดสตาร์ทได้เลยนะครับเนี่ย แล้วมีกดปุ่มฉุกเฉินได้นะครับ ตรงนี้นะในกล่องนะครับ กดสตาร์ทข้างบนก็ได้นะครับเอาลองเลย อ่ะลองเดินหน้าถอยหลังดูหน่อย ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ อ่ะเดินหน้าถอยหลังมา นี่เดินหน้ามา เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ ถอยหลังมานั่น โอเค อ่ายกเลย นะท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe เอหมุนสวิงได้นะครับพอ ยกเลย มี ถ้าเกิดว่า เอ่อไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ทำงานได้สองระบบ เปิดสวิตช์กดปุ่มสไลด์ได้เลย ใช้แบตเตอรี่ นะ นะครับยกสูงมากเลย ยาวมากนะ ยกสูงมากนะฮะสิบสองเมตร ดับเครื่องสไลด์ลงไปเลย อ่าสไลด์ลง นี่ถ้าเกิดฉุกเฉินนะครับเราก็สไลด์ลงได้เลย นี่นะ สไลด์ลงมาได้เลยนะครับ นี่ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง ถ้าเกิดเครื่องดับเครื่องอะไรยังไงแล้วก็กดปุ่ม โยกสไลด์ลงมาได้เลย นะฮะ อ่าลงเลย โอเคนะครับ